จิตสำนึกของคนเราเนี่ยนะพระพุทธองค์ทรงแบ่งแยกไว้เปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่า คนบางคนเนี่ยสอนได้ แต่คนบางคนสอนยาก โยมล่ะ อยากเป็นดอกบัวประเภทไหน
เราสามคนเนี่ยจะบวช
ผ้าเหลือง ไม่ช่วยให้พวกโยมมาแอบซ่อนตัวได้อย่างมิดชิดหรอกนะ
7 ล้านเอาไว้ทิ้งไปได้ยังไง
เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะคราวที่แล้วที่กูมามันไม่มีโบสถ์อย่างนี้นี่หว่า
โชนสามตัวอยู่ในวัดนะมึงจะปลอมตัวเป็นอะไรช่อฟ้าใบละกาหรือว่าเสมา
อาตมาอยากจะขอร้องให้โยมเนี่ยสำนึกว่าตอนนี้โยมกำลังเป็นพระถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นจริงก็ตามขอให้โยมเนี่ยปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วย
มองหาอะไรวะไม่เคยเห็นพระเหรอ
มึงเอาแผนปล้นรถขนเงินของกูไปบอกใคร
พวกมึงสามตัวเนี่ยโง่ไม่แบ่งใครเลยใช่ไหม เอาเงินมาซ่อนไว้ใต้พื้นโบสถ์ทำเหี้ยอะไร ออกไปเลยนี่หลวงพี่ไม่เอานะ
พี่อยู่เพื่ออะไรกูไม่ได้พระจริง
หลวงตาครับ ศาสนาเนี่ยจะขัดเกลาคนเราให้กลายเป็นคนดีได้จริงๆเหรอครับ
มึงกลัวบาปอ่ะมึงเหี้ยมาขนาดนี้แล้วอะฮะมึงกลัวอะไรอีก
พุทธศาสนาเขาไม่ได้ปิดกั้นคนไม่ดีแต่ที่โยมทั้งสามทำน่ะเขาเรียกว่าปล้นผ้าเหลือง
ธรรมะคือสมองมึงหรือไงไอ้โง่มึงไงโง่มึงไงโง่
ไอ้แม่ตาบอดอ่ะยังดีกว่าให้เขามาเห็นมึงอยู่ในสภาพนี้ไอ้สัส
ศาสนาไม่มีวันเสื่อมหรอกโยม แก่นแท้ของศาสนาก็ยังคงคุณค่าอยู่เสมอ คนเราเองต่างหากที่เสื่อม
อยู่ในคุกมันยังไม่ลำบากขนาดนี้เลยว่าเลิกเหรอเป็นพงเป็นพระอะไรเนี่ย
อย่าทำให้ศาสนาต้อง
อยากตายใช่ไหม
แปดเปื้อนไปมากกว่านี้อีกเลย